สวัสดีครับ พบกับผมหนูวังเวงและช่อง Jaiyen Family ครับ ก่อนอื่นวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยละนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับ ที่บางคนได้รับโชคก้อนโต บางคนได้รับโชคก้อนเล็กนะครับ จากงวดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหากันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Jaiyen Family ของหนูวังเวงไว้ด้วยนะครับ คลิปที่แล้วครับ หนูวังเวงครับคำนวณหวยตามสูตรบวกร้อยมาลัยครับ ได้เลขเด่นสามตัวบนประกอบไปด้วยเลขสอง เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขแปดครับเพื่อนๆ ผลปรากฏว่าหวยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง ครับเพื่อนๆ ทำให้สูตรบวกร้อยมาลัยของหนูวังเวงที่คำนวณในคลิปที่แล้ว มาถึงสามตัวด้วยกัน นั่นก็คือเลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขแปดครับ คลิปนี้หนูวังเวงเลยมาคำนวณตามสูตรแบบบวกร้อยมาลัย เพื่อหาเลขเด่นสามตัวบน งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามสูตรแล้ว งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีเลขเด่นประกอบไปด้วยเลข สาม เลข ห้า เลข เจ็ด แล้วก็เลข เก้า ครับ นี่คือเลขเด่น สาม ตัวบนของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำอีกรอบหนึ่งครับ ประกอบไปด้วยเลข สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า ครับ ฉะนั้นเพื่อนๆฟังแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เพราะการคำนวณหวยนั้นใช้หลักทางสถิติอาจมีข้อผิดพลาดนะครับ นี้ฝากไว้แค่นี้ครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวย